นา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 คนคนคน
ถ้าหากเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีนะครับมีข้าราชการที่ใช้หลักธรรมในการที่จะปลูกฝังจิตสำนึกให้กับผู้กระทำความผิดให้กลับออกไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณค่านะครับโรงเรียนทรัพย์มงคลวิทยาโรงเรียนไกลปืนเที่ยงแห่งนี้นะครับพีรพงษ์วงศรีจันทร์หรือว่าที่ใครๆรู้จักว่าครูเอครูผู้สอนศิลปะให้กับเด็กๆนะครับก็ใช้ความรู้ความสามารถที่ร่ำเรียนมานะครับในการที่จะสร้างโอกาสและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กๆที่ยากไร้ที่นี่มากว่าหลายสิบปีแล้วครับ เหตุผลที่ครูเลือกมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ในความคิดของเราเด็กเนี่ยเด็กอีสานเป็นเด็กที่รู้สึกว่าจะขาดโอกาสเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา ถ้าเรามีโอกาส ช่วยเขาได้ในเรื่องการศึกษา ก็น่าจะมาที่นี่ก็เลยเลือก ตอนผมมาดูเลือกโรงเรียนครั้งแรกนะ ก็มีอาคารแค่สองหลัง
ครับ
เล็กๆเอง แล้วก็ ยังไม่มีเด็กที่ ที่จบ แล้วไปประกอบอาชีพประสบความสำเร็จหรือเรียนต่อสูงๆเลย เด็กแทบจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นในระดับสูงเลย เพราะว่า ไม่ใช่เขาไม่ฉลาดเป็นสภาพแวดล้อมของเขา หนึ่งกลับบ้านไปก็ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดต้องทำมาหากินผู้ปกครองมาอยู่ด้วย
ครับ
บางคนต้องอยู่ป ห้า ต้องเอาเลี้ยงน้องแล้วต้องทำกับข้าวให้น้องกินแล้วไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วย โอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าทางวิชาหลักๆเนี่ยยาก แต่วิชาศิลปะเนี่ยเป็นวิชาที่เออเด็กทำแล้วมันเกิดสุนทรีมันเพลิดเพลินเขาน่าจะสนใจสิ่งนี้
ครับ
ได้มากแล้วก็ซึมซับสิ่งนี้ได้มากก็เลย คิดว่าจะเอาศิลปะเนี่ยเปิดทางทางการศึกษาให้เขาได้
ทำไมครูถึงเลือกอาชีพมา เป็นครูอะครับ
พ่อพ่อก็เป็นครู แล้วก็เห็นพ่อสอนหนังสือสอนเด็กเงี้ยก็คงจะเป็นความฝังใจ แล้วก็เมื่อเราโตเติบโตมา เราเจอครูที่ดีๆ
ครับ
เยอะคอยคอยสนับสนุนช่วยเหลือ เปิดโอกาส
ครับ
ให้กับเรา เหมือนพ่อเหมือนแม่ในคนคนเดียวกันเหมือนพี่ชายเราพูดจริงผมไม่ไม่คิดว่าจะได้เรียนในระดับที่สูงในระดับมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
ก็เป็นเพราะครูชี้แนวทางสว่างให้
ครับ
แล้วเราก็เกิดความประทับใจว่า เออถ้าเราโตขึ้นเราก็น่าจะเป็นแบบครูได้
ครับ ถ้าคำว่าครูหมายถึงคนที่เป็นผู้ให้นะครับครูเอก็คงจะเป็นครูที่เป็นผู้ให้ที่เรียกว่าให้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับครูเอก็นัดแนะกับเด็กๆลูกศิษย์นะครับเพื่อจะไปเรียนรู้ศิลปะนอกสถานที่ครับ วันนี้ครูจะไปไหนครับนี่
ก็จะพาเด็กไป ฝึกวาดรูปจากสถานที่จริงครับ
ครับ
เราโชคดีที่นี่เรามีธรรมชาติมีทุ่งดอกกระเจียว
ครับ
ซึ่งเด็กชัยภูมิน่าจะวาดดอกกระเจียวเป็น
อ๋อ
เด็กซับมงคลด้วยน่าจะวาดดอกกระเจียวเป็นไม่งั้นก็ รู้สึกว่ามันไม่ใช่คนชัยภูมิอันนี้ก็เป็นความสนุกของครูด้วยมั้ง
ออกไป อ่า
ได้พักผ่อนด้วยแล้วก็ได้ให้ความรู้กับเด็กอยู่กับเด็กก็เพลิดเพลินอยู่แล้วเวลาสอนก็สนุกแล้วก็ได้เที่ยวด้วยครับ
ได้พักผ่อนด้วย ครับ
พอดีสัมผัสของจริงแหละ เหมือนไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยเหมือนกระดาษเข้าใจเราเอามือไปสัมผัสมัน ไปดูมันให้เข้าใจ ระยะใกล้ชัดไว้มีรายละเอียดเยอะไว้ประทับใจตรงไหนพยายามดู
คิดว่าได้อะไรจากการที่เราได้มาเรียนศิลปะอย่างนี้บ้าง
เอารูปนี้แหละ
ได้ความรู้แล้วก็
ถ้ารู้ไม่ต้องเขียนรูปใหญ่เขียนรูปนั้นแหละ
อาชีพ ต่อด้านอื่นๆด้วย
ครับ
แล้วครูเคยบอกว่าถ้าเก่งศิลปะแล้วทำอะไรก็ได้ค่ะ
ครูบอกว่าไงบ้างที่มาในครั้งนี้
ครูบอกว่าครูจะมาสอนวาดรูปค่ะ
ครับอืมแล้วยังไงต่อ
ครูไม่เก็บเงินอะไรเลยครับครูสอนฟรีๆเลยครับ
ไม่ สอนฟรีๆเลย นี่ถ้าไม่มีครูนี่เราจะได้มาแบบนี้ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
แดงมา ก็ช่วงแรกๆก็ การ การเรียนการสอนก็ในศิลปะก็คือหมายถึงว่าถ้าเราสอนในบทเรียนก็คงจะธรรมดาเด็กจะรู้ธรรมดา แต่ถ้าจะเอาให้เด็กได้ดีเลยก็ต้องมีเวลาพิเศษสำหรับเด็กเมื่อมีเมื่อจะมีเวลาพิเศษก็คือต้องฝึกนอกเวลา
ครับ ครับ
ฝึกนอกเวลาก็จะมีปัญหากับผู้ปกครองบ้างเพราะผู้ปกครองต้องใช้งานเด็กหลังเลิกเรียนวันเสาร์อาทิตย์เด็กต้องเข้าไร่อย่างเงี้ย ช่วงแรกก็จะมีปัญหากับผู้ปกครองมาเอาลูกฉันมาทำอะไรมาทำอะไรมันหากินได้เหรอแบบนี้แล้วก็ต่อสู้อยู่ระยะหนึ่งลำบากเหมือนกันตอนแรกๆพยายามอธิบายว่าศิลปะมันไปทำมาหากินอะไรได้บ้างยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องกล่อมเกลาจิตใจ
ครับ
ว่าเอารูปไปขายที่ไหนได้บ้างมันประยุกต์ไปทำอะไรได้บ้างนอกจากการวาดรูปลองนี้ครับไปแข่งขันได้รางวัลไหมเด็กจะมีชื่อเสียงไหมก็พยายามพูดเรื่องนี้ก่อนพูดที่เรื่องชาวบ้านเข้าใจง่ายๆก่อนขอแม้กระทั่งว่าเด็กคนคนเด็กที่จะไปเรียนนี่ร้องไห้ไม่ได้ไปครูนี่ต้องเอาครูผู้หญิงไปคนหนึ่ง
ครับ
ไปกราบไปวอนบอกขอให้ไปก่อนเถอะเราจะหาทุนให้
ครับ
ก็ถึงขนาดนั้นนะ ทำแสงสว่างมันได้มันเป็นสีทึบแสงไง รูปที่มันจางๆช่วยกัน
วิชาเรียนศิลปะของครูเอนะครับข้างอาคารโรงอาหารในวันนี้นะครับไม่ใช่มีแค่ครูเอกับลูกศิษย์ปัจจุบันเท่านั้นนะครับยังมีศิษย์เก่านะครับที่เรียนจบไปแล้วหลายปีก็กลับมาร่วมกันครับ
เพราะนั้นก็จะให้พี่สาธิตให้ดูครูก็จะเป็นคนยืนคุม เชิญเชิญ
สีส้ม เอาสีส้มสีเหลืองค่ะมาทำเป็นแสง แล้วก็ต้นไม้ก็เขียน เขียน
ตอนนี้เรียนอยู่หรือทำงานอยู่ครับ
เรียนค่ะเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ คุณแม่ของอาจารย์ เป็นคนส่งเรียน
นี่หมายความว่า เรียนจบจากที่โรงเรียนนี้แล้ว ก็อาจารย์ก็ยังดูแลอยู่ แล้วเขาช่วยเหลือหรือเขาส่งเสียหนูขนาดไหนอะครับ
ก็ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยค่ะ ก็เหมือนเราแบบเป็นสมาชิกในบ้านคนหนึ่งเลยค่ะ ให้ให้ความสำคัญเหมือนลูก อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เขาดีทุกอย่างค่ะ ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนพ่อ เหมือนพ่อ
วันหนึ่งถ้าเราจบมาเราจะเป็นครูใช่ไหม เราจะเป็นครูแบบไหน
ก็ ดำเนินรอยตาม ครูค่ะ ครูพีรพงศ์ทำให้ทำถึงจะไม่ได้เท่าเขาแต่ก็คิดว่าตัวเองต้องทำให้ดีที่สุด
นี่หนูจบไปกี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีแปดปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วตอนนี้
แล้วตอนนี้ก็คือมาทำงานอยู่ที่เดียวกับคุณครูอะค่ะ ค่ะ ก็คือแบบรู้สึกว่าตอนที่เรียนอยู่อะค่ะ ก็อยากกลับมาพัฒนาบ้านตัวเองว่าครูก็ไม่ใช่คนที่นี่ครูก็ยังรักที่นี่ค่ะ เราคนที่นี่ทำไมไม่รัก เราทำไมจะรักมากกว่าครูไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยยังเขียนไม่เสร็จเลยมีสะกิดแสงแล้วเนี่ย
ลูกศิษย์ของเราที่นี่มีสองประเภท หนึ่งก็คงไม่ได้เรียนแน่ หมายถึงว่าไม่ไม่มีเงินไม่มีอะไรครูก็ ดิ้นรนสุดแล้วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ หนึ่งให้เขาเป็นคนดี มาอยู่กับเรา เป็นคนดีเป็นคนขยันอดทนแล้วก็มีวิชาชีพติดตัวเล็กๆน้อยๆจากงานศิลปะไป อาจจะไปประสบจังหวะแล้วก็ประกอบอาชีพเป็นอาชีพเสริมหรืออะไรแล้วก็อย่างน้อยต้องเป็นคนดีในสังคมขยันอดทนนี่หนึ่งอย่างนะ
ครับ
ที่เห็น อีกอย่างนึงคือเด็กที่ตั้งใจเรียนต่อของเราประสบความสำเร็จ ก็เข้ามหาวิทยาลัยได้ แล้วก็ประกอบอาชีพได้บางคนก็เป็นครูบาอาจารย์บางคนเป็น เป็นนายช่างอะไรนี่ก็ก็ถือว่าสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้ว
ครับถ้าถ้าถ้าผมมองครูนี่ครูเป็น ศิลปินนี่ครูเป็นศิลปินประเภทไหน
ผมก็เป็นศิลปินประเภทที่ ไม่ใช่ที่จะสร้างผลงานศิลปะบนเฟรมผ้าใบหรืออะไรที่มันจะ ยิ่งใหญ่นะแต่ว่า เฟรมของผมก็คือเด็กคือชีวิตของเด็ก ผมต้องรับผิดชอบ สิ่งที่ผมเขียน แล้วก็รับผิดชอบที่ว่าต้องรับผิดชอบมากเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขียนก็คือชีวิตคนนะ
คนค้น คน